อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เที่ยวกันจังจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสะพานสะพานหนึ่งที่มีความสำคัญในการเชื่อมต่อการเดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสะพานที่กำลังจะเปิดใช้ในวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 สะพานนี้มีชื่อว่า ทศมราชัน หรือสะพานพระราม 10 เดิมมีชื่อว่าสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อใหม่ว่า ทศมราชัน ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 สะพานทศมราชันเป็นสะพานขึงเสาคู่ สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการก่อสร้างทางวิศวกรรมขั้นสูง รองรับแรงลมได้ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นสะพานที่มีความกว้าง 42 เมตร เป็นสะพาน